สวัสดีครับ พวกเราวิทยาลัยการอาชีพวิเศษชัยชาญ วันนี้จะมานำเสนอโครงการเครื่องเปลี่ยนฝาขวดน้ำเป็นกระถางต้นไม้ ผม นายพลกรพรหมทอง
ผมนายกฤษณะ ยศวิชัย
เนื่องจากในปัจจุบันนิยม ใช้ขวดพลาสติกในการบรรจุเครื่องดื่มเป็นจำนวนมาก เพราะสะดวกในการใช้งานหาง่ายและมีราคาถูก ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ จะทำให้เกิดขยะพลาสติก ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม และมีผลต่อสุขภาพ เพื่อช่วยลดการเกิดขยะพลาสติก เราจึงคิดค้น เครื่องเปลี่ยนฝาขวดน้ำเป็นกระถางต้นไม้ขึ้นมาครับ
ผมจะมาบอกส่วนประกอบของเครื่องเปลี่ยนฝาขวดน้ำเป็นกระถางต้นไม้กันนะครับ หนึ่ง เบรกเกอร์ สิบห้า แอมป์ สอง เครื่องวัดอุณหภูมิ สาม ตัวกด สี่ แม่พิมพ์ ห้า แผ่นทำความร้อนครับ ผมจะมาสาธิตการใช้งานเครื่องเปลี่ยนฝาขวดน้ำเป็นกระถางต้นไม้กันให้ดูกันนะครับ หนึ่ง เสียบสาย สอง on เบรกเกอร์ สาม ปรับอุณหภูมิ ให้ได้เจ็ดสิบ สี่ นำฝาใส่ ลงไปในแม่พิมพ์ ห้า รอฝาละลายแล้วกดลงไป เทใส่ลงไปในแม่พิมพ์ สามสิบฝาครับ เราจะกด เราจะกดแม่พิมพ์ลงไป เพื่อให้ได้ให้ให้ฝาขึ้นรูปได้เร็วประมาณ สิบห้า นาทีครับ หลังจาก สิบห้า นาทีนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ครับ ขอจบการนำเสนอโครงการเครื่องเปลี่ยนฝาขวดน้ำเป็นกระถางต้นไม้เพียงเท่านี้ครับ ครับ